เฮ้ยจะว่าไปตัวละครนี่มันอวบมันอึ๋มจริงๆว่ะตัวละครแต่ละตัวเนาะ สวัสดีครับผมJOETHz ครับคลิปนี้ก็จะมาเจาะลึกข้อมูล 6 เมืองหลักในเกม GTA ภาค 6 นะครับและคลิปนี้ทั้งหมดนะครับจะมีภาพในเมืองนั้นๆด้วยนะครับบอกเลยว่าโคตรดีโคตรเด็ดนะครับน่าเล่นสุดๆไปเลยนะส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับมาเริ่มกันที่เมืองแรกกันเลยละกันนะสำหรับเมืองแรกก็คือเมือง Vice City นี่แหละนะครับนี่เขาใช้คำว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดีเกินไปดีเกินเหตุนะครับสำหรับเมืองเนี้ยเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะห่างจากยุค 80 มามากแต่ Vice City ก็ยังถือว่าเป็นเมืองหลวงที่น่าสนใจอยู่นี่ยุค 80 ก็คือยุคเก่าๆนะครับทุกคนนะก็คือที่มันดังๆในช่วงนี้ก็จะเป็นยุค 80 ยุค 90 นะที่เขาเรียกกันเนาะเขาก็ยังคงกลิ่นไอแนวคลาสสิกของเกมนี้อยู่นะครับแต่ Vice City ก็ยังถือว่าเป็นเมืองหลวงที่มีแสงแดดอันน่าสดใสนี่และความสนุกก็ยังอยู่ตรงนี้นี่แล้วก็อเมริกาก็ยังอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ก็คือ Vice City ตั้งอยู่ในรัฐหนึ่งในอเมริกาอะไรเงี้ยเนาะเขาจะสื่อประมาณนี้ครับแล้วก็ที่นี่มีความหรูหรามีความเร่งรีบความโลภของอเมริกาที่รวบรวมไว้ในเมืองเดียวแต่ละย่านต่างก็มีสิ่งที่น่าเสนออย่างมากนะครับอย่างเช่นโรงแรมชายหาดสีขาวอันสดใสของ Ocean Beach นี่เดี๋ยวพาไปดูนะครับนี่ Ocean Beach เดี๋ยวดูไอ้หมอนี่ก่อน <laughs> ไอ้หมอนี่ใครวะเนี่ยโอ้โหโคตรเท่นะครับฟันพี่แกเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหใส่เพชรเลยเหรอพี่นะครับนี่แล้วก็ Ocean Beach ครับนี่สงสารตะลุงคนนี้นะ นี่เขาบอกว่าความทะเยอทะยานนะครับของ Ocean Beach นะครับที่นี่จะมีถึงร้านขนมปังที่คึกคักนะครับก็แปลมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่นี่นอกจากมีทะเล Ocean Beach ที่น่าจะไปแล้ว Ocean Beach นะ ก็ยัง มีความคึกคักของย่าน Little Cuba ครับทุกคนนะเฮ้ย Little Cuba ไม่ใช่ Little Haiti นะอาจจะ ของชื่อมาจากตรงนั้นเนาะแล้วก็ที่นี่ยังมีแบรนด์สินค้าเถื่อนแล้วก็ตลาดนัดของชิชาวอกก้าด้วยนะครับนี่ตลาดนัดของชิชาวอกก้านะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวละครหรือว่าเป็นใครนะครับเรายังไม่รู้นะเพราะว่าตัวละครเพิ่งเปิดเผยมาแค่9ตัวเท่านั้นนะครับและที่นี่ก็ มีความเจิดจ้าไปจนถึงเมือง Vice City Port อีกด้วยนี่เมือง Vice City Port น่าจะเป็นเมืองใหญ่นะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงที่มีท่าเรือแล้วก็มีท่าเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนี่นอกจากมีท่าเรือแล้วคาดว่าอาจจะมีเรือสำราญขนาดยักษ์อยู่ด้วยครับในเกมนี้โอ้โหพี่แกจะเอาทุกอย่างเลยเหรอครับเนี่ยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นพวกกราฟฟิตี้ครับนี่ใต้ BTS บ้านเราเฮ้ยขนาดนั้นเชียวนะครับนี่ก็อารมณ์คล้ายๆเนาะได้กลิ่นไอของเมืองเราด้วยนะเนี่ย <laughs> แต่เราไม่มีกราฟฟิตี้เนาะก็มีนะแต่ก็ไม่เพ้นเท่ขนาดนี้เฮ้ยว่าไปนั่นเท่อยู่นะเดี๋ยวจะมาลงผมอ่ะต่อไปครับทุกคนเป็นเมือง Leonida Keys ครับเมืองนี้คาดว่าน่าจะเป็นเมืองเปิดของพระเอกนะครับที่อาศัยอยู่ตรงนี้นะเขาบอกว่าที่นี่ก็คือประตูสู่สวรรค์นะครับนี่ที่นี่เป็นสถานที่ชิลๆนี่แล้วก็มีบาร์มากมายนี่ชิลแค่ไหนทุกคนดูเจ๊คนนี้ทำอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีอีกัวน่าเดินชิลด้วย แล้วก็ <laughs> อันนี้ที่หมู่บ้านผมก็มีครับทุกคนนะมีป้าคนหนึ่งครับขับไปขับมาตอนเช้าอะไรเงี้ยขับโคตรช้าเลยนะอะไรเงี้ย <laughs> นี่เมืองนอกก็เหมือนกันเนาะเจ๋งดีว่ะ แล้วก็ที่นี่นอกจากมีชีวิตที่ชิลๆแล้วนะครับชีวิตที่นี่ก็เป็นชีวิตในหมู่เกาะเขตร้อนนะแต่ที่นี่ไม่ได้หรูหรานะแต่เป็นที่ที่เรียบง่ายนี่แต่มันก็ยังสนุกนะเพราะว่าผู้คนก็นั่งอยู่บนเก้าอี้อาบแดดแต่คุณต้องระวังให้ดีเพราะว่าตอนนี้คุณอยู่ใกล้แหล่งน้ำนี่เนื่องจากความงามของแหล่งน้ำนี่มันก็ซ่อนอะไรที่อันตรายด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ก็คือความอันตรายที่สุดแห่งหนึ่งในอเมริกาด้วยนั่นเองครับนี่ก็คือลงไปเล่นน้ำระวังปลากัดตูดอะไรเงี้ย ก็น่าจะไม่ใช่ปลาแล้วผมว่านะครับน่าจะเป็นไอ้เข้ละมั้งนะครับอันนี้ก็คือเมือง Leonida Keys ครับเฮ้ยน่าสนใจว่ะเฮ้ยใต้น้ำมาขนาดนี้เลยเหรอครับพี่โอ้โหมีเต่าด้วยนะครับเต่าขนองเกิดทันมาทุกคน <laughs> อ่ะไปที่เมืองต่อไปแล้วกันครับทุกคนนะเมืองต่อไปก็คือ Grassrivers ครับนี่ Grassrivers ก็ได้นะเมืองชื่อ Grassrivers ว่ะคล้ายๆกับคลิปหลุดนะผมคุ้นๆเมืองนี้เหมือนกันนะครับอยู่ในหัวนะเหมือนข้อมูลหลุดนี่มันก็เชื่อถือได้เหมือนกันเนาะทุกคนนะ <laughs> เมืองนี้คุ้นๆเลยนะนี่เขาบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ชุ่มน้ำนี่ไงทุกคนถ้าทุกคนได้ดูช่องผมนี้ผมเคยพูดพื้นที่ชุ่มน้ำไปหลายรอบเลยเนาะ และที่นี่ก็คืออัญมณีที่แข็งแกร่งแห่งหนึ่งนะแล้วก็เป็นไข่มุกของลีโอไนดาเฮ้ยอะไรวะนี่ เฮ้ยลุง โอ้หลายวะเนี่ยโอ้ยรายละเอียดแม่งเจ๋งดีว่ะไปลุยโคลนที่ไหนมาเนี่ยไปงานบุญบั้งไฟเลยครับพี่เนี่ย <laughs> อ่ะ ดูภาพนี้ดีกว่าโคตรเด็ดเลยว่ะนี่คุณ จะไม่มีทางรู้เลยว่าใต้พื้นป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้มีอะไรซ่อนอยู่นี่ แล้วก็ว่ากันว่านะจระเข้อาจจะโด่งดังที่สุดในแหล่งท่องเที่ยวนี้แต่ทว่ามันมีอะไรที่ซ่อนอยู่มากกว่านั้นและสิ่งที่อันตรายเนี่ยมันคืบคลานอยู่ข้างล่างนะแล้วยังมีตัวประหลาดอีกเยอะที่คุณอาจจะยังไม่เห็นนะและที่นี่ก็มีป่าชายเลนที่น่าไปเดินเล่นด้วยเขาว่างั้นนะครับและจากนี้ครับเขาบอกว่าเราน่าจะสามารถที่จะล่าไอ้เข้ไปขายได้นะครับทุกคนโอ้โห ดีดนิ้วว่ะทุกคนนี่เฮ้ยมันเจ๋งว่ะน่าสนใจว่ะนะก็ ภารกิจนี้ครับมีใน GTA ออนไลน์ด้วยนะครับถ้าใครเคยเล่นนะนี่ก็คือล่าไอ้เข้ไปขายนี่เองครับจังหวะนี้โอ้โหแม่งเด็ดจัดอ่ะ ไปกันต่อทุกคนยังมีเมืองอีกเยอะ เมืองต่อไปชื่อเมืองว่า Port Gellhorn นะครับโอ้โหนี่มันคลิปหลุดของแท้ <laughs> Port Gellhorn ครับเขาบอกว่าใช้ชีวิตที่นี่ให้มันสุดจัดไปเลยโว้ยนี่ผมเพิ่มให้อ่ะ นี่คือเมืองที่ถูกลืมของลีโอไนดานี่ก็คือเมืองที่เขาเรียกว่านะเมืองที่อาจจะร้างไปแล้วอะไรเงี้ยนะเขาบอกว่าโรงแรมราคาถูกวันละ350เองครับพี่นะ และสถานที่ท่องเที่ยวแถวนี้นะมันปิดตัวลงไปเยอะมากๆเลยใครวะเนี่ยครั้งนี้โอ้ยตลุงนี่คนนี้ใครวะเนี่ยหรือว่าเป็นตัวละครหลักก็ไม่แน่ใจนะครับและที่นี่ ก็เป็นศูนย์กลางการค้าที่รกร้างว่างเปล่ามานานนี่และไม่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวกินดื่มได้อะไรวะเนี่ยคุณเจ๊เอาอะไรมาขายผมเนี่ยโอ้ เม็ดอะไรเนี่ย <laughs> เม็ดมะยมหรือเปล่านะเฮ้ยแต่มีอะไรนี่น่าสนใจทุกคนนี่เขาบอกว่าที่นี่นะแต่ก็ยังเป็นสถานที่ผ่อนคลายที่ยอดนิยมนะที่ได้รับการเปลี่ยนโฉมใหม่แล้วก็คือการรีโนเวทเนาะโดยมีเครื่องดื่มมากมายนะให้คุณได้มาสังสรรค์เริงรมนะและที่นี่ก็ยังมีน้ำมันพายอะไรวะเนี่ยหุ้ย เฮ้ยจะว่าไปตัวละครนี่มันอวบมันอึมจริงว่ะตัวละครแต่ละตัวเนาะ อยู่น้ำลายหน่อยทุกคน <laughs> มันได้อื่นน้ำลายเพราะว่าเจอเห็นนี่เจนี่นะเพราะว่าผมพูดเยอะนะอ่ะนี่เลยครับโอ้โหสุดจัดเลยทีเดียวเชียวนะเนื่องจากเมืองนี้มันโด่งดังเรื่องน้ำมันนั่นเองครับทุกคนนะก็คือคุณสามารถมาขี่รถวิบากที่เมืองนี้ได้นะครับเตรียมกระเป๋าของคุณให้พร้อมด้วยนี่เขาว่างั้นครับแสดงว่าเมืองนี้ก็เหมือนคลิปหลุดเลยเนาะ Port Gellhorn เขาบอกว่าน่าจะมีสนามแข่งรถนั่นเองครับนี่ก็น่าจะเป็นเมืองนี้แหละที่มีเนาะเฮ้ย น่าสนใจแม่งทุกเมืองเลยวะเนี่ยเหมือนซื้อเกมเดียวได้6เกมนะเพราะว่ามี6เมือง แต่นี่แค่เมืองใหญ่นะยังไม่รวมเมืองเล็กนะผมว่านะครับส่วนเมืองต่อไปครับทุกคน Ambrosia ครับทุกคนเมืองเนี้ยสำหรับเมืองนี้ครับเป็นเมืองที่หวานที่สุดใน Leonida นะครับการต่อสู้กับเบาหวานและความมั่นคงของ Leonida นี่มึงแปลอะไรวะเนี่ยไม่ใช่ทุกคนเมืองนี้ก็คือเมืองน้ำตาลนะครับเขาขายน้ำตาลเนาะก็เอาหานิดนึงนะต่อสู้กับเบาหวานนะกินน้ำตาลเยอะนั่นเองครับนี่ และนี่ก็คือความมั่งคั่งของลีโอดาและนี่ที่นี่ก็คือจุดเริ่มต้นในการทำเงินของเมืองลีโอไนดานี่เองครับและนี่ก็คือใจกลางของลีโอไนดาครับเป็นอุตสาหกรรมอเมริกันนะครับและค่านิยมแบบเก่าก็ยังครองอำนาจสูงสุดอยู่ที่นี่ด้วยเฮ้ยแสดงว่ามีแก๊ง MC อยู่ที่เมืองนี้เนาะเฮ้ยพี่ถ้าใครคิดถึงพี่จอนนี่ครับมาเมืองนี้ได้แต่พี่จอนนี่น่าจะไปเกิดใหม่แล้วครับจังหวะนี้โธ่ เจอเทเวอร์ตืบตายชีวิตมันเศร้าจริงๆฆ่าตัวละครง่ายจังวะนี่แล้วก็ ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตามโรงกลั่นน้ำตาลอะไรคลินตันนี่ก็เป็นแหล่งสร้างงานดีในที่นี่และในขณะเดียวกันก็จะมีแก๊งมอเตอร์ไซค์พื้นถิ่นนะ ที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ และที่นี่ก็คือแหล่งสร้างงานเกือบทั้งหมดเฮ้ยแสดงว่าเป็นโรงงานน้ำตาลใหญ่ๆเนาะก็อารมณ์แบบ GTA San ใช่ไหมทุกคนนะกลางๆเมืองนะมันจะมีโรงอะไรสักอย่างอยู่ที่นั่นเนาะก็คล้ายๆกันนะครับแต่ upscale มาเป็น GTA 6 แม่งเด็ดทุกอย่างเลยว่ะนี่ไงแล้วก็เฮ้ยเหมือนบ้านเราทุกคนมีเผาอ้อยได้เหรอวะครับเนี่ย โรงงานน้ำตาลเขาก็ยังไม่ได้บอกนะว่าทำมาจากอะไรเนาะก็น่าจะอ้อยละมั้งนะครับอุ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ยมึงเด็ดจริงๆวะเนี่ยมึงออกวันนี้เลยมาเนี่ย <laughs> นี่รายละเอียดของรถนะเนาะเจ๋งดีว่ะนี่มี เขาเรียกว่านะคลิปล่าทุกคนที่เขาเรียกนะมีขนในแขนด้วยว่ะไม่ธรรมดานะครับเนี่ยนี่มันเกมเนี่ยไม่ใช่คนจริง อ่ะแล้วก็มาถึงเมืองสุดท้ายทุกคนเมืองนี้ก็โคตรน่าสนใจเหมือนกันนะครับเมืองนี้เขาเรียกว่าเป็นภูเขาคาลาก้านะครับทุกคนนะนี่เลยภูเขาคาลาก้านะครับภูเขานี้เป็นภูเขาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นป่าเถื่อนนะครับทุกคนนะนี่เขาใช้ชื่อว่าป่าเถื่อนเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคนนะ ป่าเถื่อนที่นี่ครับเป็นพื้นที่ชายแดนด้านเหนือสุดของรัฐนะครับแสดงว่าเป็นแมป ที่อยู่ด้านบนของเกมนั่นเองครับนี่แล้วก็ด้านล่างเป็นภูเขากาลาก้านะครับคาลาก้านะไม่ใช่กาลาก้านะครับคอควายนะคาลาก้านะครับเป็นสถานที่ที่สำคัญระดับประเทศที่ตั้งอยู่ติดกับชายแดนทางตอนเหนือของรัฐ และเป็นที่ที่ดีและก็ยอดเยี่ยมสำหรับการล่าสัตว์อีกด้วยนะครับนี่เราล่าสัตว์ได้นะตกปลาได้และเป็นเส้นทางออฟโรดด้วยนะครับทุกคนนะนี่เส้นทางออฟโรดนะเฮ้ยมาขับรถ ATV ตรงนี้นะอุ้ยน่าหนุกเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โหน่าเล่นสุดๆเลยทีเดียวเชียวนะครับแต่ที่นี่ครับทุกคนมีกลุ่มคนหัวร้อนด้วยนะครับกลุ่มคนลึกลับนะครับคนป่าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับที่หวาดระแวงสังคมนะครับซึ่งอาศัยอยู่ห่างไกลจากสายตาของตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐนี่เองครับนี่น่าจะมีโจรป่าเลยครับพี่นะครับนี่เฮ้ยมีแมวน้ำไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยมีเสือด้วยว่ะเสือดาวว่ะใช่ไหม เสืออะไรสักอย่างนะน่าจะเสือมั้งนี่ ก็ให้อารมณ์แบบว่าในเมืองนี้นะไม่ใช่ว่า น่ามาเที่ยวอย่างเดียวนะครับคุณต้องระวังคนที่แอบอยู่ในป่าด้วยนะครับนี่เขายังไม่สปอยนะว่าเป็นใครอาจจะเป็นคนป่าก็ได้ว่ะเฮ้ย น่าสนใจสุดจัดเลยว่ะนี่ไง ก็น่าจะมีมินิเกมเนาะมาพายเรือคานูด้วยครับจังหวะนี้โอ้เด็ดสุดจัดเลยทีเดียวเชียวครับและนี่ก็คือ6 เมืองครับที่มาเจาะลึกให้ฟังนะครับว่ามีเมืองอะไรบ้างนะครับน่าสนใจสุดๆเลยเนาะโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม